โอ้ยตัวละครน่ารักจุง
จริงครับจริงครับอุ้ยทุกคนมีผีเสื้อหมดเลย
อุ้ย
ผมมาแล้วทำไมผมนอนอยู่อะ
พิเศษอะเอา
นี่
เอาเราบอดมันยิงโอ้โห โอ้
เติมเลือดครับเติมเลือด
ช่วยด้วย
เดี๋ยว
เผาแม่งเลย
พี่นี่ระวังหลัง
เอ้ยมึงมายืนอะไรกูอ่ะมึง
นำไปเลยครับ lead the way ครับ lead the way
ไม่รู้ครับจำทางไม่ได้ครับตัวนี้
โอ้ยชิบหายแล้ว
โอ้มารีบมารีบมารีบ
เฮ้ยมีคนโดนคล่อมครับมีคนโดนคล่อม
เอ้ยหยุดไอ้นุ่ม
sorry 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 sorry
ไอ้แม่เจส
นี่ช่วยอยู่
โอ้โห
ยิงเพื่อนครับผมไม่ได้ยิงผีนะยิง
โดนเซิงโดนเซิง
<laughs> ยิงเพื่อน
เฮ้ยโดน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 
เอาอีกแล้ว
เรียบร้อยแล้วเฮ้ย
เอ้ยลงลง
อีกแล้ว
ตกตึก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 
ลงลง
โอ้โหเกือบตก
ตกตึก
เอ้า
เฮ้ยอ้อ
เอ้ยตรงกันไประดับ
พี่ลีจะตาเอื้อ
ตรงกันไประดับโหดจริง
เรียบร้อยโอ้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 ย
โอ้ยโดนกระทำโอ
ผมยิงมั่
โอ้ย
้ย
วผมยิงทุกอย่าง
โดนเซิงโดนเซิง
มีใครบ้างไม่รู้
ช่วยด้วย
โอ้ยฟันอยู่
ใครปาระเบิด
ฉัน
พี่เอล
ปาค่ะ
สวยครับสวยครับ
ฉันปลาขาด้วยอ๋อน่ารักมากเลยค่ะเฮ้ยเลื่อยเลื่อยเลื่อยจะเลื่อย
ไม่เอาไม่เอาโอ้
โอ้ยโอ้ย
ปัก
ยเดี๋ยว
โอ้ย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 ไฟครับผมโดนไฟผมกำลังจะตายผมหิวเลย
เลื่อยปักเลื่อย
ใครปาระเบิดไฟครับ
ผมหิวเลยไงโอ้ยพี่เยอะมากไปครับไปครับครับกดลิฟต์กดลิฟต์
ทารา
กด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 
กดกดกดไม่พี่เอาเข้า
อุ้ยซอมบี้กระเด็นเลยอุ้ยอุ้ย อุ้ยโอ้ซอมบี้ไม่ตายอุ้ยซอมบี้ชักอุ้ยไม่รู้
ดูมีความสุขกับเราอะ
อุ้ย โอ้ยอ้อโดนอีกแล
เอาเอาเอาโดนเลยคนนี้โดนอีกแล้ว
้วโดนเซิร์
ช่วยอยู่พี่โอ้โหเยอะมากเอออย่ายิงผมโอ้ย
อืม
เอ้ย เอ้ยมันเล่นหัวปลาโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยโอ้โหลิ้นยาว
ลิ้นบร
โอ้โหไม่ลิ้นดึงกูวะ
สายเบิร์นไง
โอ้ยเอ้า
เอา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 พี่โดนอะไรอ่ะ
อ้อ น้ำเขียวน้ำเขียว
พี่นี่โดนอะไร
โอ้ย
ชุบอยู่ชุบอยู่พี่
เขียวเขียว
โอ้ยหน้าขาวแล้ว
เอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ย
หน้าขาว
โดน
จ็อกกี้จ็อกกี้จ็อกกี้
แล้ว เอ้ยโอ้โห
ผมยิงหมดเลย
อะไรเนี่
จะ
ผม
ย
เสียบโดน
ยิงหมดไม่สนลูกใคร
ทุกตัว
ไม่สนเพื่อนด้วย
พี่ลีโดนเสมอ
จริงค่ะพี่ลีโดน
โอ้ย
โดน
เสมอ
มีน้ำเขียวด้วยเหรอวะไม่รู้
มี
ไม่จอขาวแล้วจอเทาแล้ว
เอ้ยลูกซองดีกว่าขอดูลูกซองก่อนเลย
จอเทาแล้วตัวเนี้ย
ไอ้แม่เยส
เป็นคนที่โดนกระทำเสมอ
ขา ขากระเพกทั้งเกมอ่ะ
เปิดมาก็เอาเลยไงเดี๋ยวขึ้น replay ย้อนหลังทำไม่ได้ครับตัวนี้
โอ้ยชิบหายแล้ว
ขอแอบมุมครับ
โอ้โหน้ำเด็กเขียวไม่ได้แดกหรอก
โอ้ย
มันเป็น คนที่อุ้ยช็อตกัน
โอ้ย อีเจ๊
ขึ้นมาทำไมเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ผมมีแก๊สครับผมมีแก๊ส
ไม่เติม mcdonald ช่วงนี้ขายดีแล้วสิลูก คนชอบเต็มเลยเอ้ย
มา
ขายดีแหละ
เอ้า
อ้าว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ Charger พี่ Charger เอ้ยแทงแทงหรือเปล่าตัวอะไรไม่รู้โอ้ยโอ้ย
มันจะแท
โอ้ยโอ้ยผม
งท็อปเอ้ย
โอ้ยแทงแทงแทง
โดนครับผมโดน ผมปาเลยน้ำเขียวไปก่อน <laughs> ไปแกกู
โอ้ยชิบหายแล้วอ้าว
แกกู
อ้าวเฮ้ยเดี๋ยว อ้าว
แล้วผมกลับขึ้นมาให้ไวกลับขึ้นมาหลบภัยก่อน
ชิบหาย
ผมกลัว
กลับมา
เฮ้ย
ขอพระทำโทษไอ้เหี้ยนี่อย่างหนัก
อยู่ไอ้แม่เย็ดโอ้ย
โอ้ยแทง นี่หำแทงหนึ่งเออ
ยังไม่ได้จะได้ ชิบะแน่เหรอ
เอ้า
ได้กันกันชิบะ ไอ้สัส
พี่อ้อยอะตาย
จะตายแล้วกระสุนหมด
เออ
เกมอะไร มาเลยเท็กซัสเชนซอมาแล้ว
เฮ้ยไปก๊อฟแล้วไอ้ไม่ก๊อฟ
ไปครับ
เจอขวานเอาขวานเนี่ย
รู้จักไอ้ใหญ่บ้าง
โอ้พี่ Charger มาพี่
โอ้ เฮ้ยชิบหายแล้วเออ ช่วยด้วยช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับ
โอ้ยโอ้ย
อ๋อกู
ยิงอยู่พี่
โอ้
พี่ออมช่วยอยู่
โอ้
บอดช่วยด้วย
โอ้ยโอ้ย
ช่ว ยอะไร ช่วยอะไร
ไอ้บอด
อะไรวะเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้ย
ช่วยเอื้อ
โอ้ย
บอดจิ้ม
ยังรู้ผม
บอดไม่จิ้มกู
ไอ้เหี้ยฮาตาเนะมิกุ กูทำอย่างนี้กับฮาตาเนะมิกุ
แตก
ไอ้แม่เยสช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะ
รอก่อนค่ะน้อง
ช่วยด้วยค่ะอยู่ด้านล่างค่ะ
รอก่อนค่ะน้องพี่กำลังไป
ช่วยด้วยค่ะ
ความช่วยเหลือกำลังไปค่ะน้องความช่วยเหลือกำลังไปโอเค
ช่วยด้วยค่ะไอ้แม่เยส
ช่วยด้วยค่ะช่วยโอ้ยขอบคุณมากค่ะ
โอ้ย
ใครเปิดอะบอทเหรอ
เรามีอะไรบ้าง
โอ้ยขอบคุณมากครับขอบคุณมากเลยครับ
ตรงนี้มีแทงพี่มีแทง
โอ้โหแล้วเราจะรอเฮียอะไรกันอยู่แล้ว
โอ้ยเฮีย พ่อมา นี่ไงใครโดนหนึ่ง
อุ้ย
โอ้ย
ก้อน
บอดโดน
จะช่วยเธอเอง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไม่รู้ไม่โดนไม่โดนละ อ่าอ่า
เต็งคุณเต็ง
ช่วยด้วยโอ้ย
มิว ช่วยอยู่ช่วยอยู่
พี่
มีระเบิดไฟไหม
เฮ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
โอ้ยมิวร่วง
โอ้ย
ชิบหายแล้ว
ช่วยด้วยครับ
ระเบิดไฟเท่านั้นที่จะ
เฮ้ยแทงตามกู
ตบเกียน
ว้าว
พี่ระวังหลังพี่
บอส บอสเฮ้ยมึงมายืนอะไรกูอ่ะมึง
ใครมันลงไปนอนอีกแล้วนะเฮ้ย ทำงานทำการกันก่อน
โอ้ย ขากระเพกโอ้ย
โอ้ยหินหินหิน
โอ้ย ตายหรือยัง
หินลอยมาแต่ไกลเลย
สวัสดี
ตายไหม
เขา
ครับ
ตายยังไงยังไม่ตาย
มึงตบกูยืนขึ้นเลยนะเนี่ย
เยอะ
เฮ้ย
พี่ลี่ระวัง
ยังไม่ตาย
เอา
กำลังเติมนอนยิงอยู่
จุกจุกเอ้ย
นอนยิงอยู่ไอ้แม่
ตายตาย
โอ้โหใน
เจส
ตายตาย
ที่สุด
ไปไปชุบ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 พี่เอาลุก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  ไป
ไปยิงห่างนะอ้าว
โอ้ยใครโอ้โห
เอาไปเรียบร้อย โอ้
แล้วพี่เอายิงถังแล้วพี่เอาก็เดิน
ย
ใคร
เข้าไปโดน
ผมไม่ได้ยิง
เอ้ยพี่เอาไม่ได้ยิง
ถังเองอะนะ
น้ำตาข้าเบา เขารักแต่งนะ
พี่ยิง
โอ้ยไอ้แม่เจส
แล้วพี่เอาเข้าไปพอดีเรียบร้อยเลย
เท่าหมดอ่ะพี่ตอนเนี้ย
โอ้ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ว่ะ ติดตูด
อุ้ยดูกางเกงในทำไมล่ะ
เอ้ย เฮ้ย <laughs> มันจะชักปืนไหนนักหนาวะ
ไม่ดูกางเกงในเลยเกมที่อ่ะ
เราตายแล้วพี่ขออนุญาตฮิวแป๊บนึงนะฮะ
หอมจริงๆ
มันจริงๆ
ใครกระโดด
สู้ชีวิตมาก
มาตัดหน้ากล้องแล้วก็เกงในหู
ลม เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้แม่เยส
เฮ้ย
กระสุนไฟกระสุนไฟ
เออ ไปครับ
กระสุนเพลิง
ว่าเจ็บจี๊ดครับเจ็บจี๊ด
เอ้ย
ที่เสียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เอาไว้ยิงไอเนี่ยเอาไว้ยิงตัวพิเศษอะเอา
ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมไนไลท์
นี่
เราบอ
โอ๊ย
ดมันยิงโอ้
Charger
โอ้
เอ้
ฮะ
ย เผาไปเลยอุ้ย
เดี๋ยว ชนพี่เอาเรามาโดนมิวได้ไงวะ
นี่
เอาเราบอดมันยิงโอ้
Charger
โอ้
แมงกะพรุนมงกุฎ บีบตัวเป็นจังหวะช้าๆ บังคับให้สัตว์ตัวเล็กๆไหลผ่านหมด
แหม
โอ้โหโอ้โอ้โอ้
แกงเขียวหวานไก่
<laughs> คุณธติบนานี่มา
ยิงให้อยู่พี่ โอ้หมด
จิ้มจิ้ม
เดี๋ยวติด
ทุกอย่าง
อ่า
บอดแบบว่า
น้ำเขียวน้ำเขียว
เอ้ย
ก่อนโอ้โหแกงเขียวหวาน
ยาวแต่รู้สิครับ เรียบ
ผมจะไปแล้วขวดโคล่า5 บาท นี่ไงใครโดนหนึ่ง
อุ้ย
เอ้ย
ก้อน
บอดโดน
จะช่วยเธอเอง
มัน
ฮาเล
เต็ง
สู้ชีวิตมากโคตรจะ
ลูยา
เต็งมาเร็ว
สู้ชีวิตเลย
พวกเราเดินกันเถอะแล้วเต็งมาเร็ว
เอาเฮ้
พี่เอาเพิ่งลุกมาเมื่อกี้เอา
เอา เกิดอะไรขึ้น
ให้จบยังอ่ะ
กันนะ
เข้ามาได้เลยคุณจะลืมดิ
จอยได้เลยค่ะจอย
ได้เลยอ่ะ
ไปได้เลยไปได้เลย
ได้เลยจอยได้เลย
โอเคแป๊บนึง
แต่จอยมาแล้วขาเป๋นิดนึงนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เป๋
อะไรอ่ะ
เพราะว่าเอาชิมแล้ว
กันหมดอ่ะ เอาแล้วมาชิบหายแล้ว
เอา
ไม่มีคนอยู่บนนั้นชุบไม่ได้อ่ะ
เราขึ้นไปยังไงตรงนี้ขึ้นไม่ได้นะเอ้ยบอทเราช่วยเธอไม่ได้ลาก่อนเต็ง
โอ้ย
ช่วยด้วย
แล้วผมมาแล้วทำไมผมนอนอยู่อ่ะ
ลาก่อนเต็ง
โอ้ยชัดเจอ
เออมันถึงนอนอยู่อ่ะ
เพียวข้างหลังข้างหลัง
เออเออเชี่ยไอ้แม่เย็น
Charger
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอ้ยผมจะซับเอ้ยผมจะช่วยคุณเองคุณตะวัน อะไรไป
ขอให้นอนข้างบนอย่างมีความสุขเอ้ยอ่ะบิวตายไม่นะ
ผมน้ำ หมด
เอาแล้วไปผมช่วยคุณเอง
อะไรเนี่ย
อ้าว
ได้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 
โค้กไปโค้กไปส่งเอาโค้กไปส่ง
เอาแล้วเอาแล้วโค้กส่งไหนส่งไหนโอเคเจอละ
ข้างบนข้างบนกลับขึ้นไป
กันด้วยเขาโค้กทำให้กันด้วย
เพียวเพียวเพียวไปโลพี่
เดินไม่ได้
พี่จะยืนกดเงินอยู่ตรงนี้อีกนานไหม
เหนยอยู่นะครับเดี๋ยวนะ
เอ้ยผมก็มีถุระเหมือนกันไอ้แม่เย็น
มาส่งแล้วครับผมมาส่งแล้วเอา
เอ้ย
อ่ะโอ้
เอาเอา
เอาใครไปสะกิดรถอ่ะ
เรียบร้อยใครทำ
ชานมชาชมแมวอ่ะ
เนี่ยละ ไปเลยครับบอมครับ
เรียบร้อยครับผม
นี่ไม่ได้ขึ้นไปร้านเลย
หนีครับผมหนีโกยโกยครับ
นี่ครับนี่เลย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 จังหวะนี้แหละ
ใครอยู่ ไปแล้วมิวอ่ะ
อะไร เดี๋ยว
เอา
เดี๋ยว
เอาทุกคนไปกันหมดเลยอ่ะ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
มิว
โอ้ยโอ้ย โอ้ยช่วยด้วย
อ่าเอ้ย
เฮ้ยไปปิดประตู
ครับ
เปิดประตู
จริงผีตบไม่เท่าไหร่หรอกยิงกันเองอ่ะโคตรแรง
อุ้ย Charger
โอ้ยอะไรอ่ะ
ช่วยด้วย
โอ้ยใจเย็น
ช่วยด้วย
ช่วยอยู่
reload อยู่
ช่วยด้วย
ช่วยอยู่
ไม่มีใครสนใจ
อ้าวล้มเลยเหรอ อ
อะไรอ่ะ มา
ใครยิงผมครับเมื่อกี้ผม
เฮ้ย
รู้สึกโอ้โอ้พี่เอามิวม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 าพี่มิวมา
เฮ้ย เล่นลิ้น ไอ้เหี้ยมันเล่นลิ้น
โอ้น้ำเขียวโอ้
โอ้โห
โอ้มันทำงานกันเป็น combo อ่ะมันใช้ลิ้นแล้วก็ปาน้ำเขียวอ่ะ
เจลิน
เฮ้ย
นอกจากเขาเล่นลิ้นแล้วเขายังเล่นน้ำลายด้วยเมื่อกี้
เฮ้ยมาแล้วช่วยกันไปแล้วบิว
โอ้ย
มาแล้ว
พับเพจมอนสเตอร์
ไปพ่วง
เฮ้ย
ต้องรอดเราต้องรอด
เมเจสเชี่ยอะไรมันวิ่งผ่านหน้า
พี่ลีผม
เลยอะ
โอ้
จะตายเฮ้ยแต่ว่ามีเมดคิดครับ
เออแต่ผมน้อยสุดว่ะมีใครให้น้อยกว่าผมไหม
เฮ้ย
โอ้ยแทงป้าแทงป้า
มีใครให้น้อยกว่าฉันบ้าง
ไหนวะ
เฮ้ย
โอ้ย
ไปอยู่
หยุดครับหยุด
พี่เสียง Charger นะตายยังอะ ไปไป
ปะปะ
ตื้อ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 บอกเธอว่าเอ้ยเยี่ยมไปเลยฮิวพยาบาลไอ้แม่เจ็ดเมียหนึ่ง
นี่ไงเลื่อยเลื่อย
เอ้ยกูจะฮิว
แค่เซนซอร์
ไม่พี่เอลหรือเปล่าเนี่ย
โอ้โหแล้วเข้าไงวะน่ะ เฮ้ยเดี๋ยวช่วยด้วย
เฮ้ย
อุ้ย
กำลังจะฮิวแม่เจ็ดเดี๋ยว
เอาเมดคิดเมดคิดคุณมาเอากันเลยฮะ
เฮ้ยได้ยินเสียงพี่เอล
เราเดินสโลว์
โอ้ไปไหนต่ออะ
หลังพี่แน่นอน
ใจเย็นนะ เดินจริงน้อยอยู่
มันกระโจนจกตูดแน่นอนจะได้ปั๊มหัวใจแน่นอนเอ้ยมีอีกตัวนึง
Charger มา Charger มา
ว้า
ผมปั๊มผมปั๊ม
ปั๊ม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 
ปั๊มปั๊มปั๊มไหนวะ
<laughs> ปั๊มอยู่ปั๊ม
เนี่ย
สวยสวย
เออ
เจ็บเลย ลุกเลย
สวยพี่สวยเดี๋ยวอยู่ตรงนี้แป๊บนึงนะจะตายละเหลือหนึ่งอะ
ลุกเลย นี่แน่
เหลือเก้า
Assassin's Creed
ทิ้งได้ไหมทิ้งได้ไหม
ไอ้เหี้ย CJ
ไม่เป็นไรเก็บจากศพได้อยู่พี่
Here we go again
เอามาจากด้านบนใช่ปะ
จะมี
ไม่เรามาจากชั้นเดิมมาแหละชั้นที่อยู่เมื่อกี้เออ
อ้าว เอาไปไหนต่อ
เฮ้ยนั่นไงใช่หรือเปล่านั่นแหละถูกแล้วไอ้แม่เยส
ไหน
มาเร็ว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 
มามามา
อ๋อ
เตรียมลุมเตรียมลุมเตรียมลุม
โอ้ยน้ำเขียว
เฮ้ยน้ำเขียวน้ำเขียว
เฮ้ย
ใครก็อะไรกัน
หาย
โอ้ยโอ้ย
อ้อ
เฮ้ย
มิวไปก่อน
เดี๋ยว
พี่เองพี่รับจบ
ทุกคนเก็บ ทุกคนเก็บปืนสังหารแล้วเดินไปที่ safe room ด่วน
ไปเขาผมไปก่อนนะ
ไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไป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 
เดี๋ยวแปดแล้วไปไป
ไปไปก่อนไปก่อนเลยไปก่อนเลย
ไปแล้ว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 ปิดแม่ง
เอาพี่เอา
What <laughs> อย่าปีดอย่าขังผม
เร็ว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 
เนี่ย
เดี๋ยวเรา
โอ้สู้
รับตัวเอง
เฮ้ยผมหล่นจากตารางอะ เฮ้ย
ถึงสวยเออร์
จะได้ฆ่าได้ไงอ่ะโดนแทงกระซวกคนแรกอะ โคตรสวยเลย